นิทานของเด็กดี เหมาะสำหรับเด็กและผู้ชมทุกวัย นิทานเรื่อง เด็กดีไม่ดื้อ ตื่นเช้าวันใหม่ สดใสเริงร่า สนุกเฮฮา เรามาโรงเรียน ครูเล่านิทาน เรื่องราวให้ฟัง ยาเสพติดนั้นเป็นสิ่งไม่ดี มีทั้งยาบ้า ยาม้ายาอี สุราก็มี บุหรี่มากมาย บุหรี่ไฟฟ้า บ้างบอกว่าหอม ไม่ควรทดลอง ไตร่ตรองให้ดี เจอคนแปลกหน้า เข้ามาชักชวน หนูหนูทบทวน กลัวเป็นสิ่งไม่ดี กลับจากโรงเรียน ฝึกเขียนและอ่าน ร่วมกันต่อต้าน เรื่องยาเสพติด ฝึกเล่นกีฬา ดีต่อชีวิต โทษยาเสพติด มีพิษร้ายแรง เด็กดีไม่ดื้อ หนูหนูไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะ